สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคุณตั้มอินดี้นะครับอ๋อเมื่อกี้กดถ่ายไปแล้วแต่ว่าเสียงไมค์มันไม่เข้านะครับผมก็เลยต้องมาถ่ายใหม่นะฮะวันนี้เราจะไปล่องเหนือกันนะครับทริปนี้เราจะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถหลังกระบะไปนะครับผมเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วแต่ <laughs> ไมค์มันในนี่ผมเสียบช่องผิดนะครับ นี่นะครับเราก็ได้เอารถขึ้นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กำลังเก็บของนะครับขึ้นหลังกระบะนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะเอารถกระบะกันไปโอเคเดี๋ยวเราขนของกันนะ เหนื่อย ตอนนี้เราก็อาบน้ำกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อาบนงอาบน้ำ
เฮ้ยไม่เอานงแล้วดิ <laughs> อาบน้ำอย่างเดียวพอจะติดเป็นคนแก่แล้วเนี่ยอาบนงอาบน้ำเนี่ย แลนดี้พร้อมยังครับหันมามอง FC นะ
我们不一样，每个人都有不。
ไก่สิพร้อมแล้ว
โอเค
เหลืออีกนิดเดียวคัน loading ก็ 99% อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งขาชั่วโมงนึง
ไปเดี๋ยวตอนนี้เราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราออกไปที่รถกันนี่นะครับเหตุผลที่เราจะต้องเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นหลังกระบะไปนะครับเพราะว่าฝนนะครับผมครั้งที่แล้วเราไปเหนือแล้วก็เจอแต่ฝนนะครับมันเลยทำให้การแบบว่ายังไงอะเดินทางของเรามันอ่อนเพลียนะฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูฝนนี่เดี๋ยวมามืดตึ๊บเลยนี่นะครับดูแสง มืดเลยนึง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะตกด้วยหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราพร้อมออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับผมไป let's go ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะฮะ พลขับเราพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วก็โอ้ย
<laughs> บอก
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแต่เมื่อวานแล้วนะ
จะไปไสกันนี่เฮา
ไปแป้แป้ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเติมน้ำมันกันก่อนนะครับผมเติมน้ำมันกระบะนะฮะน้ำมันคนยังไม่เติม ค่อยเติมคืนน้ำมันคน <laughs> เติมเท่าไหร่เพื่อน
เต็มถัง
เต็มถัง เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าเต็มถังกี่บาท เริ่มสตาร์ทก็น่าจะมี 2,000 อ่ะ ไปเดี๋ยวเราลงไปดูกันว่าเต็มถังกี่บาทนะครับผม เติมน้ำมันข้างบนด้วยใช่ไหม
ฮะ
ขอน้ำมันรถด้วย
มึงก็เติมไปดิมึงเต็มยังอ่ะ
เต็มแล้วรถกว่า
เต็มตัวนะมึง ไม่ใช่ว่าลงพื้นแล้วไปหาปั๊มอีกแล้วเว้ย
เฮ้ยโหเต็มลองเปิดดูดิ
ฮะ
ลองเปิดดูดิ นี่นะ
เติมอยู่ไหนมา เติมอยู่ไหนมา
ที่บ้านนะดิ
เติมอยู่เฮียนแต่มึงขี่มาหอดเฮียนกูใช่ไหม
<laughs> วันนี้จะไปลุยแพร่ลุยแพร่ อยู่แพร่นะครับ ลุยเหนือเลย นี่นะตอนนี้ก็ 1,700 1,800 ใช่ไหมครับผม
1,750ครับ
อ๋อ 1,750 โอเค ครับผมขอบคุณครับเอาใส่นี้เลยก็ได้ โอเคเดี๋ยวเราจ่ายเงินแล้วก็พร้อมจะออกเดินทางกันยาวๆเลยนะครับผมจะถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่แพร่เลยนะฮะ ตอนนี้เราก็หิวแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปหาอาหารตามสั่งกินกันก่อนดีกว่าเนาะหิวแล้วไม่ไหว
ด้วยความสงสัย
ร้านปิด
ร้านปิด
โอ้ ตอนนี้เราก็มาร้านป่ายางนะครับอ๋อไม่ใช่ร้านป่ายาง
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหอะ
คือบนโลกไปถามเอาก่อนว่าเขาขายหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวปิดอีก
<laughs> แล้วก็ปิดแบบร้านเมื่อกี้อะ
เออมึงเปิดกล่องย้ำไหนเขาปิดร้านนี้เลย
ไป เดี๋ยวเราลงไปกินข้าวกันก่อนดีกว่านะครับ <coughs> มีอะไรขายมั้งครับ
กินกะเพราหมูกรอบป่ะตั้ม
กินดิ
ข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาว
พิเศษไหม
พิเศษ
พิเศษ2ครับ ตอนนี้เราก็สั่งกะเพราหมูกรอบไข่ดาวพิเศษ2จาน
ไปเยี่ยวไหม
ฮะเยี่ยวอ่ะไปดิ ไป จะไปเชียร์ปัสสาวะ <laughs> นี่ตอนนี้ข้าวเราก็มาแล้วนะครับผม ป้าลืมไข่ดาวอะเดี๋ยวเราไปหาไข่ดาวก่อน ไข่ดาวเรามาแล้วข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาวนะฮะ จวดก่อนเลยเว้ย
<laughs>
<laughs> หิวหิวเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน แจ๋วเลย กะเพราหมูกรอบนะ หิวอะ มื้อไหนวะเนี่ยมื้อสอง โอ้ยตอนนี้ก็อิ่มกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห อิ่มมาก โอ้เอาขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน วาบ วาบ วาบ
บ่เหลือ
นี่มีอีกถ้วยนึงครับ
ถ้วยเมื่อกี้มึงก็กินให้หมด
เออ อิ่มแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับผม ตอนนี้ก็มืดแล้วโส
หมดแล้ว
เนี่ย <laughs> โอ้ยไปที่ไหนไม่มืดนี่ไม่ใช่สองคนเราเนี่ย ไปที่ไหนมืดตลอด
แล้ว
นี่ก็ถึง ใกล้จะถึงตัวเมืองพิษโลกแล้วนะครับ
มันถึงแล้วว่าใกล้
อ้าวถึงแล้วเหรอ ป้า
นี่แหละตัวเมืองเพชรโลกอะมันฮอดแล้วมันแห้งแล้ว
อ้าว เมืองแพร่น่าอยู
อ๋อไม่ตกไม่ห่นักเท่าไหร่แล้วไหวอยู่
นี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่ตรง กำแพงเมืองแพร่น่าอยู่นะฮะ จุดแลนด์มาร์คของเมืองแพร่นะครับ ตอนนี้นะครับฝนตกด้วยนะครับเนี่ยดูดิเห็นไหม ลงมัดเอ้ยลงเม็ดมอแมะมอแมะมอแมะนี่ไปเดี๋ยวเราไปกำแพงเมืองแพร่กันข้างบน เร็ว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  โอ้ย ถึงแล้วถึงแล้วกำแพงเมืองแพร่ เอาละตอนนี้ฝนมันตกนะครับเราไม่กล้าเดินมากนะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปเลย เอาละครับตอนนี้เราก็ถึงวัดพระธาตุปูแจกันแล้วนะครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะครับผมโอ้ยแต่บอกมันไม่มีไฟเลยไฟ <laughs> กำลังถ่ายอยู่เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนอนกันที่นี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเอารถนะครับมอเตอร์ไซค์ของเราลงจากกระบะแล้วก็ขับล่องนะครับขึ้นไปทางเหนือพะเยาแล้วก็เชียงรายนะครับเดี๋ยวเราก็จะวนๆอยู่กันแถวนี้โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถ่ายให้ดูกันอีกทีเนาะเพราะว่าวันนี้มันมืดมากเลยนี่มาถึงก็ประมาณจะเที่ยงคืนแล้วครับผมเดี๋ยวต้องกางเต็นท์กางอะไรอีกนะครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับผม
ใส่กูอยู่ใส่อยู่เนี่ยโอ้ยตอนนี้กำลังกางเต็นท์แล้วฝนตกมกมกแมกแมก
ตอนนี้เราก็ได้กางเต็นท์ทำอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนอนพักผ่อนกันแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา 01:05 นนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเจอกันนะครับผม เอาละครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงประมาณ 7:30 นนะครับผมดูนะครับสถานที่เมื่อคืนที่เรามานอนนะฮะมันเป็นวัด นี่ก็ เป็นเต็นท์ของเรานะฮะสองหลังเมื่อคืนเรากางกันไว้ ตอนนี้ก็กำลังเก็บของนะครับวันนี้เราจะล่องเหนือนะฮะเดี๋ยวไปที่ไหนเรา no plan นะครับผมไม่มีแผนเลยนะ no plan เลยไม่มีแผนไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมของเตรียมรถอะไรเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันนะครับผมเดี๋ยวก่อนออกเดินทางนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ไหว้พระกันก่อนที่นี่ก็เป็นวัดพระธาตุปูแจนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนว่าสวยขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เวลาอินดี้นะฮะ นั่งประกอบของ นี่นั่งทำอุปกรณ์ใช่ไหมจ๊ะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาไหว้พระขอพรก่อนนะฮะ ไหว้พระขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูรอบๆนะครับวัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่สวยอยู่เหมือนกันนะ นี่นะครับก็เป็นภายในวัดนะครับคือข้างบนที่กว้างขวางใหญ่มากเลยนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูรอบๆกันจะบอกได้เลยว่าเมื่อคืนนี้เรานอนแบบสบายมากเลยนะโอ้โหกางเต็นท์นอนที่วัดนี้นะครับเมื่อคืนสุดๆอะ <laughs> อันนี้ก็เป็นทริปนกขมิ้นนะฮะค่ำไหนนอนนั่นครับผมในวัดเราก็นอนครับ <laughs> นู่นนะครับเป็นพระองค์ใหญ่มากนะครับที่อยู่ไกลๆนู้นนะฮะ พระองค์ใหญ่มาก ตอนนี้ก็นะครับก็เป็นเวลาประมาณจะ10 โมงแล้วนะโหแต่แดดแรงมากเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปนอนบน ยอดดอยกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นดอยไหนนะ คือพอมืดที่ไหนเดี๋ยวเราก็จะหาที่นอนนะครับผมวันนี้โอเคนะครับพร้อมออกเดินทางไปที่ต่อไปไปกันเลย let's go ตอนนี้ก็พร้อมออกเดินทางกันแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงก็เป็นวัดที่สวยมากเลยนะ โอ้ เนินอย่างนี้พูดถึงชันอยู่นะเนี่ย ไปไหนอีก โอ้ พระองค์ใหญ่ ฮึบฮึบฮึบ ลุยนิดลุยหน่อยขอให้ได้ลุยนะฮะ <laughs> นิดหน่อยก็เอานะครับผม เฮ้ย ไปเลยครับ คันข้างหน้านู้นนะครับก็เป็นรถของเวลาอินดี้นะครับผม <laughs> เล่นเล่นเล่น ขึ้นไม่ไหวหรือยังไร <laughs> พูดถึงเป็นวิวที่สวยมากเลยนะ นู่นน่ะเพื่อนๆดูเห็นไหมโอ้โหภูเขา แล้วข้างบนมีหมอกด้วยนะโอ้โหแจ๋วเลยอ่ะ ผมยังไม่รู้เลยนะครับผู้นำทางของผมวันนี้จะพาผมไปไหนนะ <laughs> คงไม่พาไปเชื่อหรอก วันนี้ ไปเลยแต่ตอนนี้มันเหมือนฝนจะตกแล้วอะ มันครึ้มๆยังไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ฟ้าก็ร้องหึมหึม <laughs> โอ้ยข้างหน้า ทำไมมันขาวอย่างงูเพื่อนๆน่ะ เห็นปะ คือไปไหนไปจุดชมวิว มีจุดชมวิวอีกแล้ว มีจุดชมวิวอีกแล้ว โอ้ย ป่าเขียวขจีเลย
ดูจากสภาพน่าจะเจ๊งแล้วอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้เจ๊งหรอกเขาไม่ทำอ่ะ
เหรออ๋อที่เนี่ยนะ
เออที่กูมาคราวที่แล้วเนี่ยจริงๆเมื่อคืนเรามานอนที่นี่ได้เลยนะ
เออ
กูหาทางเข้าไม่เจอไงประเด็นน่ะมันมืด
อ๋อที่บอกว่าที่เราจะมานอนเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่
อืม
ก็คราวที่แล้วกูมาที่นี่แหละไก่ฟ้ากิวดูพุทธลาเนี่ย
อ่า
ห้องน้ำห้องมีอย่างนั้นแหละ
เออเมื่อคืนเรามานอนที่นี่ก็ได้นะ
ใช่ไง
ลาน
แล้ววิวดีกว่าได้นะ
ใช่
แต่กูหาทางเข้าไม่ได้ไม่เห็นนะกูหามองแล้วมองอีกขับกระบะ
เออ ถ่ายไว้ดีกว่าเผื่อสักรูปสองรูป